ครับ10 ปีแล้ว ไม่เคยทำราดหน้า วันนี้ หลาน บอกอยากจะกินราดหน้า เลยทำ นี่งดเว้นไป10 ปี จนผมเกือบจะลืมแล้วตำราทำราดหน้า นี่แหละครับวันนี้จะเริ่มทำ หมายถึงว่าเริ่มทำ เปลี่ยน จาก กินข้าว มากินราดหน้า ก็เดี๋ยวนี้นี่แหละครับใช้ไก่สับนะฮะไก่สับเป็น เรียกว่าสับเป็นหมูบะช่อ คือไก่เอามาสับไปบดว่างั้นเถอะนี่เตรียมไว้หมดแล้วไก่นี่เดี๋ยวเรามาปั้นเป็นชิ้นๆแล้วนี่ข้าวโพดฝักเล็ก นะราดหน้าของผมไม่เหมือนคนอื่น นะของคนอื่นใส่เขาเรียกอะไรอ่ะต้นคะน้า ของผมไม่ใช่ ถ้าคะน้าต้องเป็นคะน้าเมืองจีนหรือเขาเรียกว่าคะน้าฮ่องกงอ่ะนี่ใส่แครอท แล้วแต่คนชอบ คุณจะใส่แครอทก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แล้วก็เหมือนอย่างเมื่อกี้บอกข้าวโพดเล็ก ก็ตามใจคุณคุณจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วก็ข้าวโพดนี่มาหั่นเป็น เรียกว่าข้าวโพดมาปอกแล้วก็ไปอบ แล้วแต่คนชอบ ชอบแบบไหนใส่อย่างนั้นว่ากันอย่างนั้นเถอะแล้วไก่ มีทั้งไก่ที่ย่างมาเป็นชิ้นๆแล้วแต่คนชอบอีกละครับถ้าคุณชอบใส่ไก่ ก็เอาไก่ตัดเป็นชิ้นๆใส่ลงไป นะแล้วอย่างก๋วยเตี๋ยวที่เห็นยังไม่ได้ผัดเดี๋ยวจะเอาไปผัดนะฮะผัดให้มันหอมแล้วก็ใส่กะหล่ำปีปกติ เขาใส่เรียกว่า ต้นคะน้าไทย ผมไม่ใช่ดูถูกนะฮะคะน้าไทย มันจะแข็งแข็งกระด้างกระด้างจะขมขมไม่อร่อยถ้าคุณใจกล้าจริง ใส่คะน้าฮ่องกงมันจะอร่อยแต่ว่าคะน้าฮ่องกงแพงกว่าหมูอีกครับโลหนึ่ง120 บาท นะมันจะแพง คะน้าฮ่องกงมันจะแพงเพราะฉะนั้น เขาผัดไม่ได้ใส่คะน้าฮ่องกงเขาก็ใส่คะน้าธรรมดานอกจากว่าร้านที่ใหญ่ๆอ่ะ ร้านที่ใหญ่ๆมันถึงจะใส่ เรียกว่าคะน้าฮ่องกงมันถึงจะใจกล้าก็คือมันขายราคาแพงอ่ะ แล้วนี่ก็ ใส่เขาเรียกว่าเห็ดอะไร เห็ดฟาง เขาเรียกกันว่าเห็ดฟางนี่แหละครับประเดี๋ยวเราก็มาหั่นเป็น ชิ้นๆแล้วก็ลงไปต้มลงหรือเรียกว่าลงไปลวกว่ากันอย่างนั้นเถอะนี่ทุกอย่างก็พร้อมแล้วประเดี๋ยวเราก็เอาเครื่องไปตำแล้วก็จะไปผัด นะผัดให้มันหอม นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นของที่ง่ายๆครับนี่คือข้าวของเราเตรียมไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยหมดแล้วนะแม้แต่แป้งมันเราใส่ที่หลังตอนนี้ยังไม่ใส่ประเดี๋ยว ตามไปดูครับ สิ่งสำคัญก็คือรากผักชี นะฮะ เดี๋ยวจะเอาไปตำเดี๋ยวทำให้ดูรากผักชีแล้วก็นี่ก็เป็นอะไร น้ำพริกเผา แล้วก็หัวกระเทียม หัวกระเทียมกับรากผักชีเราต้องมาตำรวมกัน แล้วก็ ตำด้วยเต้าเจี้ยวใส่ที่หลังนะฮะแล้วก็น้ำมันพืชนี่แหละครับ กระเทียมเดี๋ยวเรามาตำดีกว่าบด ปกติเขาใช้เครื่องบดเครื่องปั่นแต่อร่อยสู้ตำไม่ได้ ตำนี่รากผักชีมันจะมีน้ำ ออกมาเละๆแล้วก็หัวกระเทียมเหมือนกันถ้าเราตำอร่อยกว่าบดสู้ไม่ได้ บดมันเป็น เล็กๆแต่ว่าไม่มีน้ำออกมาน้ำนี่แหละครับเราเอามาผัดมันจะได้หอมนี่แหละครับเป็นสูตรลับชนิดหนึ่ง บางคนเรียกว่ากระเทียมเอามาตบ บางคนเรียกว่าเอามาทุบแล้วแต่เราจะเรียกแบบไหนเหมือนกัน ผมเรียกว่าทุบแต่บางคนเรียกว่าตบกระเทียมนะฮะได้เหมือนกันแล้วก็เอามาตำ นะ นี่เพียงทำหยับๆให้ดูทีหนึ่งก่อน แล้วก็ รากผักชีอ่ะ เราก็เอามาหั่นก่อนแล้วค่อยมาตำ มันก็จะได้ตำง่ายนะฮะ นี่แหละครับ นะ ผมหั่นให้ดูเล็กน้อยก็พอไม่ต้องถึงขนาด ใส่จนหมดนี่แหละครับก็แค่นี้ง่ายๆไอ้ที่ตำมา ภาษาไทยเรียกอะไรครก ไม่ได้ใช้ต้อง10 ปีนี่กว่าจะล้างเสร็จต้องนาน นะฮะนี่ก็หั่นเสร็จสับเรียบร้อย กำลังจะเอามาตำคงไม่ต้องตำให้ดูว่าใครๆก็ตำเป็นของง่ายๆเดี๋ยวผัดให้ดูแล้วกัน ครับรากผักชีเราจะตำก่อน รากผักชีมันจะเหนียวกว่า ตำให้ มันมีน้ำออกมา ตำให้มันละเอียด ส่วนกระเทียม มันจะแตกง่าย น้ำกระเทียมจะออกง่ายว่ากันอย่างนั้นเถอะ นี่เราตำจนให้มันแตก ให้มันละเอียด แล้วเราก็ค่อยใส่กระเทียมลงไปกระเทียมตำแป๊บเดียว มันก็แหลกแล้วง่ายๆของง่ายๆไม่มีอะไรยาก เมื่อตำ รากกระเทียมแหลกแล้วก็ใส่หัวกระเทียม ลงไปหมายเมื่อกี้ตำรากผักชีทีนี้ใส่กระเทียมลงไปตำอีกนะแป๊บเดียว มันก็เหลว มันก็มีน้ำกระเทียมไหลออกมาแล้วมันก็เละแล้วประเดี๋ยวก็ค่อยใส่ลงกระทะผัดนะนี่เริ่มมีกลิ่นหอมแล้ว เสียดายว่า โทรทัศน์มันไม่มีกลิ่นถ้ามีกลิ่นมันก็จะมีกลิ่นหอมออกมาแล้ว นี่เริ่มเละแล้ว เราก็ เดี๋ยวจะเทลงไปในกระทะผัดเป็นวิธีง่ายๆไม่มีอะไรยากครับ งานของผมงานง่ายๆนะใครจะเอาไปทำตามก็ได้ถ้าคุณทำเองอร่อยกว่าผมทำอีก ผมอร่อย การทำนะ สู้คุณทำเองไม่ได้ของทุกอย่างถ้าทำด้วยตัวเอง มันจะรู้สึก กินอร่อย นะรู้สึกว่ากินอร่อยกว่าที่ซื้อใหม่ไม่เชื่อคุณลองทดลองดูคุณไปทำเองตำเองผัดเอง มันจะรู้สึกว่าอร่อยเนี่ย ครับนี่ก็ลงไปผัดแล้ว แล้วก็ เมื่อกี้ที่ตำอ่ะก็เทลงไปผัดแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย ไม่ต้องเยอะ แล้วก็ผัด นี่แหละครับ นี่แหละ อย่างเงี้ยมันก็จะหอม ไฟไม่ต้องแรงนัก ไม่ต้องแรงนักง่ายๆไม่มี ผัดได้สักเดี๋ยวหนึ่งให้มันมีกลิ่นหอมแล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวลงไป นี่แหละครับ ใส่เต้าเจี้ยวลงไป แล้วก็ผัดอีก ก็ผัดอีก มันก็จะมีกลิ่นหอมแล้ว ง่ายๆไม่มีอะไรยาก ครับไม่มีอะไรยาก นี่ก็ เดี๋ยวก็ใส่น้ำพริกเผาลงไป ใส่น้ำพริกเผาลงไปเลย แต่ลืมเอาช้อนมา เลยต้องเอานี่ใส่แทนนะเขาเรียกอะไร ทัพพีภาษาไทยเรียกทัพพี นี่ใส่ลงไป มันก็จะหอม นี่แหละครับ สุดลับอยู่ตรงนี้ ที่เขาทำ เขาส่วนมากจะไม่ได้ทำอย่างนี้มันก็จะไม่มีกลิ่นหอม ที่ตามร้านค้า ใส่แต่ซีอิ๊ว ผัดแต่ใส่ซีอิ๊ว ไม่มี เครื่องปรุงอย่างนี้ แล้วมันก็ กลิ่นไม่หอมเท่านี้ นี่ไม่เสียดายว่า โทรทัศน์มันไม่มีกลิ่นถ่ายแล้วไม่มีกลิ่นนี่กลิ่นหอมมากเลยนะนี่ก็ถือว่าจะเสร็จแล้วถ่ายอย่างนี้ถือว่าจะเสร็จแล้ว พร้อมที่จะใส่น้ำก็คือกลายเป็นน้ำซุปอ่ะ นี่คือกลายเป็นน้ำซุปว่าเป็นอย่างนั้นแล้วเราก็ใส่แป้ง แต่ว่านี่จะไม่ใส่ให้ดูอะเพราะว่ามันเยอะ เราไม่ต้องใช้เยอะอย่างนี้จะตักออกมานิดหน่อย แล้วประเดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดู ว่าวิธีทำเป็นน้ำซุป น้ำซุปแล้วก็ใส่แป้ง หมายถึงว่าผักที่เครื่องเคียงน่ะ เราใส่เสร็จแล้วก็เอาน้ำซุป ใส่ลงไป มันมีทั้งแป้งมันก็จะอร่อยนี่วิธีง่ายๆเดี๋ยวผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวให้ดู ครับนี่ก็ลวกผัก เรียกว่าอะไร กะหล่ำปี นี่ลงไปลวกจะเอาอย่างไหนก่อนก็ได้ นะคือลวกให้มันสุกอะ จริงๆก็เรียกว่าผักลวกไม่ใช่ผักต้มถ้าต้มมันจะเหลืองๆถ้าลวก มันจะดูสดๆว่างั้นเธอเดี๋ยวใครจะใส่ก็ค่อยไปใส่ทีหลังใครไม่ชอบกินกะหล่ำปีก็ไม่ต้องใส่กะหล่ำปีวิธีง่ายๆนี่ของเราเอาแบบง่ายๆคือชอบอย่างไหนใส่อย่างนั้น ไม่ชอบไม่ต้องใส่ว่ากันอย่างนั้นเถอะ อย่างนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วเอาขึ้นมาได้แล้วมันจะเขียวๆเพราะฉะนั้นเลยเรียกว่าผักลวก นี่แหละครับคล้ายๆแบบ บ้านนอกอ่ะคล้ายๆกันนี่เป็นผักลวก คือไม่ได้ใส่น้ำมันไม่ได้ใส่อะไรก็เป็นผักลวกน้ำเดือดๆใส่ลงไปลวก เสร็จแล้ว นี่ก็ถือว่าเสร็จแล้วหนึ่งอย่างทีนี้ก็ เอาไอ้นี่ใส่ลงไปลวกอีก เรียกอะไร เห็ดฟางเห็ดฟาง กินเห็ดฟางเรียกว่าใครชอบก็ ใส่ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ นี่ตำราของผมนะ คือชอบอย่างไหนใส่อย่างนั้น คุณชอบเห็ดฟาง ชอบกินเห็ดฟางก็ใส่เห็ดฟางลงไปไม่ชอบไม่ต้องใส่ นี่ลวกเหมือนกัน ก็แบบเดียวกัน ก็ไปลวกให้มันสุกอะว่างั้นเถอะไม่ได้ต้ม บางคนเรียกต้ม ต้ม กับลวกไม่เหมือนกันลวกคือลวกให้สุก แค่นั้นเอง ถ้าต้มปล่อยลงไปให้มันค่อยๆต้ม นะต้มให้มันเหลวๆเละๆใส่น้ำมันหรือใส่อะไรลงไปให้มันต้มนี่ใช้น้ำเปล่าๆลวกครับเป็นวิธีที่ง่ายๆถ้าอย่างนี้นะฮะแล้วแต่คนชอบ การทำของผมคือไม่ซ้ำกับคนอื่นนี่ก็เอาขึ้นมาได้แล้วนะช้อนขึ้นมาได้แล้ว นะง่ายๆนี่ก็เหมือนกับลวกผักเมื่อกี้เนี่ย เสร็จแล้วเราก็ช้อนขึ้นมา ง่ายๆนี่ ลวกเสร็จแล้ว ก็ช้อนใส่ ประเดี๋ยวก็พร้อมที่ ไอ้พวกนั้นคือทำเสร็จหมดแล้ว สุกหมดแล้ว นะนี่เราก็เอาอย่างอื่นลงไปลวกอีก เรียกอะไรข้าวโพดฝักเล็ก นะเหมือนกัน ก็เรียกว่าลวก ไม่ใช่ต้ม ลวกให้มันสุก แค่นั้นเอง ไม่ได้ใส่น้ำมันไม่ได้ใส่อะไร ก็คือเรียกว่าผักลวก นี่เห็นไหมแป๊บเดียวก็สุก นี่ถ้ามันเดือดเดี๋ยวเดี๋ยวก็สุกนะวิธีง่ายๆ ให้มันสุกก็ถือว่าเสร็จ นี่ข้าวโพดก็เหมือนกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ช้อนขึ้นก็ง่ายง่าย นี่ก็เหมือนกัน ช้อน เรียกว่า ข้าวโพดลวก ไม่ใช่ต้ม เสร็จเรียบร้อย เอาไปเก็บทีนี้ก็จะผัดก๋วยเตี๋ยวให้ดู วิธีง่ายๆ ผัดก๋วยเตี๋ยวกระทะต้องให้ร้อน แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป นี่แหละครับกำลังจะใส่น้ำมันแล้ว นี่จะใส่น้ำมัน เดี๋ยวใส่น้ำมัน ลงไปนิดหน่อย ใส่นิดหน่อยนะฮะ ต้องใช้น้ำมันเหมือนกัน นี่ แล้วก็เอาก๋วยเตี๋ยวใส่ลงไป อย่าให้มันเยอะก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องเยอะ นี่แหละครับอย่างนี้มันจะหอม แน่นอนเลย ต้องหอม อย่างนี้มันจะหอมแต่เราไม่ได้ใส่ซีอิ๊ว ที่เขาทำอ่ะส่วนมากเขาจะใส่ซีอิ๊วดำใช่ไหมล่ะของเราไม่ได้ใส่ เนี่ยอย่างนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะเสร็จแล้ว เราจะผัดอีก ก็ต้องใส่น้ำมันลงไปอีก อย่าผัดเยอะๆผัดทีละน้อยๆมันก็จะหอม นะถ้าผัดเยอะๆไม่หอม แน่นอน เนี่ยอย่างนี้มันก็จะหอม นี่ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วง่ายๆ ทีนี้ก็ผัดเส้นหมี่ เส้นหมี่ก็เหมือนกัน ก็ต้องใส่น้ำมัน แล้วก็ เอาเส้นหมี่ใส่ลงไปน้อยๆ ไม่ใช่ใส่เยอะๆใส่เยอะๆไม่หอม ใส่น้อยๆแล้วก็ผัด อย่างนี้หอมแน่นอน นี่นะครับใส่น้อยๆนี่ก็เสร็จแล้ว ง่ายๆ ครับ ทีนี้ก็ถือว่าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก๋วยเตี๋ยวผัดเรียบร้อยแล้ว นะลวกก็ลวกเสร็จสับเรียบร้อยแล้วขัดแต่น้ำซุปอย่างเดียวใส่น้ำซุปกินได้เลยทีนี้ก็ต้มแต่น้ำซุปนะใครจะใส่อะไรแล้วแต่ อย่างนี้คงไม่ต้องถ่ายให้ดูก็นี่อย่างที่บอกอันนี้เขาเรียกอะไร มีเส้นหมี่ ก็ไปผัดเพื่อให้มันมีกลิ่นหอมก๋วยเตี๋ยวก็เหมือนกัน ผัดให้มันกลิ่นหอม ต้องผัดทีละน้อยๆแล้วไม่ใส่ซีอิ๊วดำถ้าใส่ซีอิ๊วดำมันก็มีกลิ่นซีอิ๊วดำนะอย่างนี้ไม่มีกลิ่นซีอิ๊วมีแต่กลิ่นกระทะอย่างเดียวว่ากันอย่างนั้นเถอะ ตอนนี้เราก็เติมน้ำซุปที่เมื่อกี้ที่เราผัดนะก็คือน้ำซุปว่ากันอย่างนั้นนะเพื่อให้มันหอม เอาน้ำซุปใส่ลงไป
อันนี้เอาแค่ไหนเนี่ย
พอละพอละพอ นี่ก็ให้มันต้มให้มันเดือดแล้วก็ใส่แป้งก็ถือว่าเสร็จนะบางคนก็ใส่ชูรสแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ชูรสเราจะใส่ซุปก็ได้นะเพื่อให้มันอร่อย เดี๋ยวใส่ซุปนิดหน่อยได้ อย่างนี้เรียกว่าซุปคานอก็คือเราใส่ซุปนิดหน่อย นี่ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะทีนี้เราก็เอานี่มาคน ให้มันเดือด แล้วก็ใส่แป้ง แล้วก็พร้อมที่จะตักแหละ ง่ายๆไม่มีอะไรยาก ก็คือตักแล้วราด นี่ก็เริ่มเดือดแล้ว เอาแป้งใส่ลงไป นี่นะครับน่าจะพอเปล่าวะดูแล้วมันไม่ค่อยเหนียวอะ
ไม่ต้องเหนียวมาก
ไม่ค่อยเหนียวมาก นี่แล้วก็คน นี่ไม่ค่อยเหนียวมาก ต้องอีกหน่อยมั้ง นี่มันยังเป็นน้ำๆเลย ประมาณแค่นี้ นี่มันยังเป็นน้ำไม่เหนียว มันยังไม่เหนียว ต้องเหนียวพอควร มันถึงจะกลายเป็นราดหน้าว่างั้นเถอะ เอามาเลย นี่ เติมลงไปอีกนิดหน่อย ไอ้ความเหนียวไม่เหนียวอยู่ที่ความต้องการ นะถ้าที่เขาขายเขาต้องให้มันเหนียว เพราะว่ามันจะได้ลอย เมื่อเราใส่ผักแล้วมันจะได้ลอย มันก็จะดูสวย แต่ของเรากินเอง เราไม่ได้เอาเหนียวมาก แค่นี้ก็พอแล้วประเดี๋ยวเราก็นี่แหละครับ เอาก๋วยเตี๋ยวใส่ จาน แล้วก็น้ำซุปใส่ เอาไอ้พวกของที่ลวกเสร็จใส่ก็ถือว่าเสร็จ นี่ถือว่าขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่สมมติว่าเราชอบก๋วยเตี๋ยวเราก็ใส่แต่ก๋วยเตี๋ยว
แล้วหมูอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ สมมติว่า เราชอบ ไอ้นี่เราก็ใส่ ชอบอย่างไหนใส่อย่างนั้น ว่ากันอย่างนั้นเถอะชอบข้าวโพด ใส่ข้าวโพด ชอบไอ้ที่เขาเรียกอะไร เห็ด แล้วก็ใส่เห็ด ใส่เท่าไหร่ ตามใจเราชอบ เราชอบไก่ ใส่ไก่ นะ ชอบ ข้าวโพดเล็ก ใส่ข้าวโพดเล็ก เรียกว่าชอบอย่างไหนใส่อย่างนั้น เนี่ยใส่เขาเรียกอะไรกะหล่ำปี หัวกะหล่ำปี ปกติเขาก็ใช้ไอ้ เขาเรียกอะไรคะน้าไทยแต่คะน้าไทยไม่ใช่ดูถูกนะ มันจะขมขมแข็งแข็งกระด้างกระด้างไม่ค่อยอร่อย เสร็จแล้วนี่เราก็เอาน้ำซุป ราดลงไป มันก็กลายเป็นเรียกว่า อะไร ราดหน้า นี่ก็เอาน้ำซุปใส่ลงไป ก็กลายเป็นราดหน้า แต่ว่า เราใส่ไก่ แล้วบางคน นี่ประเดี๋ยวของเราก็มีใส่เป็นเนื้อไก่ เป็นเนื้อไก่สับ เพราะว่าถ้าเนื้อไก่เฉยๆมันจะเหนียวว่ากันอย่างนั้นเถอะนี่เดี๋ยวไม่ต้องทำให้ดูว่ามันเป็นของง่ายๆอยู่แล้ว ก็เนื้อไก่ที่สับมาเขาใส่กล่องมานั่นแหละ เอามาซื้อมาจากห้าง คือให้เขาสับเสร็จสับเรียบร้อย ขั้นตอนก็มีแค่นี้แหละครับ ใครจะใส่ เขาเรียกอะไรน้ำส้มสายชู หรือจะใส่ซีอิ๊วดำอย่างนี้แล้วแต่คุณชอบ คุณชอบอย่างไหน ใส่อย่างนั้นว่ากันอย่างนั้นเถอะ ขั้นตอนก็มีแค่นี้ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าสุดอากง อย่างนี้เรียกว่าสุดอากง นี่เว้นไป10 ปีไม่ได้ทำนี่แหละครับ วันนี้เพิ่งมาเริ่มทำใหม่ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าตามคำเรียกร้องนะครับ นี่แหละครับ10 ปี เพิ่งทำครั้งเนี้ย เป็นซ้ำสอง 10 ปีแล้ว งดเว้น 10 ปีไม่ได้ทำ